ยุค disruption คือยุคการทำลาย การปั่นป่วน แต่ทำลายเพื่อเกิดใหม่ แต่ถามว่าใครทำลายล่ะ รู้ไหมครับว่ายุคนี้เป็นยุคที่ไม่รู้ใครจะมาทำลายล้างใคร ยกตัวอย่างที่พระจอมเกล้าลาดกระบังเคยจัดงานศิษย์เก่า มีศิษย์เก่าคนหนึ่งรุ่นพี่ผม คุณสราวุธอยู่วิทยาเจ้าของกระทิงแดง พี่เอคุณสราวุธบอกว่า ทุกท่านรู้ไหมครับว่าคู่แข่งของกระทิงแดงคือใคร ไม่ใช่ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่คาราบาวแดง แต่คู่แข่งของกระทิงแดงวันนี้รู้ไหมคือใคร คือบริษัทผลิตรถยนต์ ทุกคนอ้าปากหวอเกี่ยวอะไรกันนะพี่เอ ก็จะไม่เกี่ยวได้ไง วันนี้บริษัทรถยนต์ผลิตรถยนต์ไร้คนขับ ไม่มีคนขับรถบรรทุกแล้วใครจะกินกระทิงแดง วันนี้คนถูก disrupt โดยใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้อาจจะทำงานที่บ้านเขาเราไม่เคยรู้จักเลย แต่เขาทำเสร็จเมื่อไหร่ อาชีพเราสูญสิ้นทันที อาชีพที่เคยคิดว่าแน่ที่สุด เงินทุกคนมหาเศรษฐีในโลกไปฝากไว้ที่สิงคโปร์ คืออาชีพนายแบงค์เงินเดือนเป็นล้าน ปรากฏวันนี้ข่าวหน้าหนึ่งสิงคโปร์บอกว่า อาชีพที่ร่ำรวยที่สุด โด่งดังที่สุด มีเกียรติที่สุดกำลังจะตกงาน วันนี้ใครจะโอนเงินใส่ซองงานแต่งงาน งานศพจ่ายค่าบริการอะไรต่างๆ ไปธนาคารไหมครับ ไม่มีเลย ไม่มีใครไปธนาคารเลย ค่าบริการในการโอนนั้น จ่ายเงินไหมสิบยี่สิบบาทสมัยก่อนก็ไม่มีถูกไหมครับ ถ้าเกิดใครกล้าเก็บเงินท่านสิบยี่สิบบาท ท่านก็ย้ายแบงค์อาชีพที่เคยมั่นคงที่สุด วันนี้เป็นอาชีพที่อาจจะอ่อนแอที่สุดไปแล้วก็ได้